เคยได้ยินเรื่องน้ำมนต์วัดพระแก้วกันไหมคะ
ไขข้อข้องใจนะคะว่าไปเอาน้ำมนต์วัดพระแก้วยังไงดีวัดพระแก้วเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะสำหรับพี่หมอคือ
น้ำมนต์
the best the best the best มากๆ ใครที่อยากเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ หรือมีความรู้สึกว่าตัวเองช่วงนี้อาจจะมีพลังงานลบๆ หรืออาจจะมีความรู้สึกว่าชีวิตติดขัด แนะนำน้ำมนต์วัดพระแก้วเลย คือขึ้นชื่อมากๆจะใช้อาบใช้พรมนะคะ
เลยค่ะ
เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีแบบสุดๆ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ
เลย
ทุกคนดูบรรยากาศบรรยากาศดีมาก แดดไม่ร้อนเท่าไหร่เลย แล้วก็ลมเย็นลมโกรก ความสวยงามของวัดพระแก้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลย แล้วตรงนี้นี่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 ตรงนี้แหละ คือเป็นจุดที่เราจะเอาอ่าน้ำมนต์ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอุโบสถหรือเปล่า อันนี้พี่หมอไม่แน่ใจนะ แต่น้ำมนต์จะอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้เลยค่ะ ที่พี่หมอถ่ายไป อันดับแรกนะคะเข้าไปกราบขอพรพระแก้วมรกตด้านในตรงนี้ก่อนนะคะสำหรับพี่หมอเนี่ยก็จะมีการขอพรว่าเราเอาน้ำมนต์ไปทำอะไร
เราจะต้อง
เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้านไหนอะไรยังไงบ้างเราไหว้กราบขอพรเสร็จนะคะ
หลังจาก
น้ำมนต์ก็จะอยู่ตรงด้านหน้าตรงข้ามกับพระแก้วมรกตเลย เราก็สามารถนำขวดนะคะ ไปตักเอาน้ำมนต์ได้เลย เราก็แนะนำนะคะ เอาที่ตัวเองถือไหวนะคะ เพราะว่าทางออกเนี่ยพี่หมอรู้สึกว่ามันไกลมากถ้าใครขยันเดินก็อาจจะพกขวดใหญ่ๆสำหรับฉันคือมันไกลจริงๆทุกคนแล้วร้อนมาก แนะนำอย่าลืมพกร่ม และฉันก็ไม่ได้เอาร่มไป แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าอยากลองมาตักน้ำมนต์ก็ลองได้นะทุกคน เพราะว่าพี่หมอรู้สึกว่าน้ำมนต์วัดพระแก้วอ่ะค่อนข้างเป็นพลังงานที่มันเป็นบวกมากๆจริงๆนะคะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ